จัดให้พี่เขาไปนะครับ พี่เขาสั่งเป็นหัวซิ่งนะฮะหัวซิ่งท้ายซิ่งนะครับจัดให้พี่เขาไปแบบว่า 1 นิ้วสอดเลย พี่เขาเห็นในรีวิวนะ ผมรีวิวดีแม็กตัวเก่าเนี่ยไปหลายคลิปมากเลยหลายครั้งมากที่รีวิวดีแม็กตัวเก่า เรียกว่าเจ้าพ่อไม่รีวิวไม่ได้บอกแล้วนะครับนี่ฮะจัดให้พี่เขาไปแบบว่าเลียๆคมๆเลยนะ สวัสดีครับผมช่างหนุ่มตู้ซิ่งนะครับส่งงานค่ำคืนนี้นะครับดึกแค่ไหนก็ต้องรีวิวเวลานี้ประมาณเที่ยงคืนกว่าแล้วนะดึกแค่ไหนก็ต้องรีวิวบอกแล้วนะครับรถคันนี้นะครับโอ้โหพี่เขาจัดทรงรถมาแบบว่าหล่อๆนะใบนี้จัดทรงรถมาแบบว่าหล่อๆคมๆเลยนะฮะแล้วก็พี่เขามาใส่ตู้นะฮะแน่นอนครับจัดทรงตู้ให้พี่เขาไปแบบว่าหล่อๆเลยนะฮะมาดูทรงกันดีกว่านี่ จัดให้พี่เขาไปนะครับพี่เขาสั่งเป็นหัวซิ่งนะฮะหัวซิ่งท้ายซิ่งนะครับจัดให้พี่เขาไปแบบว่า 1 นิ้วสอดเลยพี่เขาเห็นในรีวิวนะรีวิวผมรีวิวดีแม็กตัวเก่าเนี่ยไปหลายคลิปมากเลยหลายครั้งมากที่รีวิวดีแม็กตัวเก่าเรียกว่าเจ้าพ่อดีแม็กตัวเก่าแล้วตอนนี้นะ <laughs> ลูกค้ายกย่องให้เป็นประมาณนั้นแล้วนะครับผมก็จัดให้พี่เขาไปแบบว่าหล่อๆนะฮะ1 นิ้วสอดนะครับด้านข้างก็ประมาณนี้นะอย่างที่ผมรีวิวไปหลายๆคลิปอะด้านข้างก็จะประมาณนี้ จะ1นิ้วกระดิกนิดนึงแต่ว่าส่วนด้านหน้าเนี่ยหน้าเก๋งเนี่ย1นิ้วสอดเลยแดดแทบไม่เข้าเลยนะครับก็จัดให้พี่เขาไปหล่อๆนะครับแล้วก็ใบนี้นะฮะไม่รีวิวไม่ได้บอกแล้วนะครับนี่ฮะจัดให้พี่เขาไปแบบว่าเลียๆคมๆเลยนะพี่เห็นรีวิวมายังไงก็คือได้อย่างนั้นเลยนะฮะจัดให้พี่เข้าไปแบบว่า1นิ้วสอดประตูนี่ขอประตูสอดฟิตๆเลยนะฮะใบนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะส่วนสเต็ปอย่างอื่นเนี่ยเดี๋ยวค่อยไปดูไฮไลท์ท้ายคลิปแล้วกันครับก็ให้มาดูทรงประมาณนี้นะฮะจัดให้พี่เข้าไปแบบว่าทรงหล่อๆคมๆเลยนะครับชอบแบบไหนอยากได้แบบไหนขอแค่บอกนะครับผมช่างหนุ่มตู้ซิ่งจัดให้นะครับหล่อๆเนียบๆคมๆแบบนี้เลยนะฮะฝากกดติดตาม TikTok ช่างหนุ่มตู้ซิ่งนะครับมีสาระดีๆให้พี่ๆได้รับชมแน่นอนนะครับขอบคุณมากครับสุดนี่โอ้โหคมกริบนะ เรียบร้อยนะครับจัดให้พี่เข้าไปหล่อๆนะฮะขอบคุณมากครับ โอ้นี่ย่อโชว์เลยครับย่อโชว์เลยนี่สายย่อครับโคตรเฟี้ยวทรงโคตรเฟี้ยวสุด